ได้ส่งสารขอปิดเว็บไซต์แล้วใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นวันนี้ครับเมื่อวานก็ทาง พลตำรวจ โทสุรเชษฐ์หักพานครับและทีมงานก็ได้มาคุยกับ ทีมงานของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ เพื่อขอให้ใช้อำนาจตามพรบคอมพิวเตอร์ในการปิดเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่ายของการ หลอกลวงประชาชนนะครับคือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยที่มีสลากไม่จริงนะครับไม่มีสลากตามจำนวนที่ขายครับ แล้วก็มีการขายเกินราคา เท่าที่ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะรวบรวม พยานหลักฐานแล้วก็ส่งไปขอคำสั่งศาลนะเพื่อปิดกั้นเว็บไซต์นี้ ภายในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ดีครับอันนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะ เว็บไซต์มังกรฟ้านะ ก็ได้ประสานกับทางเจ้าที่ตำรวจว่าให้รวบรวมพยานหลักฐาน ของทุกเว็บไซต์นะครับที่มีความผิดด้วยนะเราต้องทำก็ทำทุกเว็บไซต์แหละเว็บไซต์ที่มีความผิดลักษณะเดียวกันเนี่ยก็จะ ทำเรื่องไปปิดให้หมดนะครับ แต่ก็เรียนไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์เนี่ยสามารถทำได้นะไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับก็เหมือนขายสินค้าออนไลน์ทั่วไปไม่ได้มีข้อห้าม เพียงแต่ว่าเราต้องขาย ของจริง สลากที่มีโควต้าจริงนะครับ อย่าไปขายสิ่งที่เราไม่มีนะเป็นการหลอกลวงประชาชน แล้วบางทีก็อาจจะการเป็นการเข้าข่ายผิดพรบการพนันด้วยเหมือนไปรับทำตัวเป็นเจ้ามือรับแทงหวยเองผ่านระบบออนไลน์ก็ไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่มีการรวบรวมไหมคะว่ามีประมาณสักกี่เว็บไซต์ที่เข้าข่าย
อันนี้ยังยังไม่มีข้อมูลครบถ้วนนะเดี๋ยวรอให้เจ้าที่ตำรวจสรุปมาก่อนนะครับแต่ก็เท่าที่ดูก็มีหลายเว็บไซต์อยู่ ที่ที่ทำธุรกิจแบบนี้แต่ถึงแต่การขาย หวยออนไลน์ผ่านทางระบบออนไลน์เนี่ยไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เจ้าที่ตำรวจไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อนว่าเขามีความผิดหรือไม่อย่างไรนะเราถึงจะดำเนินคดีหรือปิดกั้นได้นะ ต้องดูเป็นกรณีไปอ่ะไม่ไม่ได้ว่าต้องปิดทุกเว็บนะครับหรือปิดทุกคนนะต้องดูที่กรณีหรือ พยานหลักฐานที่เขาได้ดำเนินการไปว่าถูกต้องหรือเปล่าอย่างไรนะครับ
รัฐมนตรีคะวันนี้เห็นว่ามี วาระเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้าด้วยค่ะ
อ๋อนี่ผมผมผมยังไม่ทราบรายละเอียดนะว่าเขาจะไปยังไงกันต้องดูที่ที่ประชุมแล้วกันว่าจะมีอะไร
ค่ะเห็นพรรคภูมิใจไทยทั้งท่านอนุทินท่านศักดิ์สยามก็ไม่ขอเข้าร่วม
อ๋อนี่ผมไม่ทราบเลยครับผม
จะมีจะมีความ
ผมไม่ออกความเห็นดีกว่าเรื่องนี้นะครับ
ในรัฐบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูดูดูในที่ประชุมแล้วกันว่าจะว่ายังไงนะครับ แต่ก็เรียนให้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 ผู้น้องประชาชนเข้าใจนะว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย เป็นสิ่งที่รัฐบาลในอดีตกับทางกรุงเทพมหานครได้ได้ผลักดันร่วมกันมาในการสร้างส่วนต่อขยายนะคือขยายจากระบบเดิมที่มีอยู่เนี่ยขยายออกไปสมุทรปราการกับไปปทุมธานีนะเป็นส่วนต่อขยายซึ่งพอส่วนต่อขยายขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีการหาคนมาเดินรถเพื่อให้มีการบริการที่ต่อเนื่องนะครับเพราะถ้าทำไม่ไม่ไม่ได้เนี่ย ประชาชนก็จะลำบากนะจะไม่มีบริการการเดินรถไฟฟ้าเนี่ย โดยเฉพาะถ้าถ้าไม่ให้ผู้บริการเจ้าเดิมคือ บี ที เอส เนี่ยเดินรถรถมันก็ต้องเปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนคันนะฮะประชาชนพอมาถึงสุดโครงการเดิม ส่วนต่อขยายก็ต้องลงรถมาเปลี่ยนรถคันใหม่มันก็จะไม่สะดวกสบายนะมีปัญหาในการจราจรแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นที่มาว่าเลยมีการ คิดขึ้นมาว่าต้องมีการขยายโครงการให้ผู้เดินรถเจ้าเดิมได้เดินรถต่อไปแล้วก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องมานะ